สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดถึงหินเทอร์คอยส์ หินเทอร์คอยส์เป็นหินที่มีเสน่ห์และความหมายลึกซึ้งที่เชื่อมโยงกับวัฒนธรรมหลายแห่งทั่วโลก ตามไปดูกันค่ะ มหัศจรรย์ของหินเทอร์คอยส์ ประวัติของหินเทอร์คอยส์ หินเทอร์คอยส์ถือว่าเป็นหนึ่งในหินที่มีประวัติใช้งานยาวนานที่สุดในโลก ชื่อเทอร์คอยส์มาจากภาษาฝรั่งเศส pierre turquoise ซึ่งหมายถึงหินตุรกี แม้ว่าจะมีความเชื่อในยุโรปว่าหินนี้มาจากตุรกี แต่แท้จริงแล้วหินเทอร์คอยส์ถูกขุดพบในหลายพื้นที่ทั่วโลก อาทิอิหร่าน อียิปต์โบราณและอเมริกา โดยอิหร่านถือเป็นแหล่งเทอร์คอยส์ที่มีคุณภาพสูงที่สุดในโลก ความสวยงามและคุณภาพของหินเทอร์คอยส์จากแหล่งต่างๆ ได้ทำให้มันเป็นหนึ่งในหินที่มีความนิยมสูงและความหมายที่สำคัญในหลายวัฒนธรรม ลักษณะและคุณสมบัติ หินเทอร์คอยส์มีลักษณะเฉพาะที่โดดเด่น ด้วยสีฟ้าถึงฟ้าเขียว สีสันที่แตกต่างกันของหินเทอร์คอยส์มีผลมาจากปริมาณธาตุทองแดงและเหล็กที่ผสมอยู่ในหิน เชื่อและความหมาย ในหลายวัฒนธรรม หินเทอร์คอยส์ถูกมองว่าเป็นหินแห่งความโชคดี การปกป้อง และเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่ง และความมีชีวิตชีวา ชาวอเมริกันพื้นเมืองเชื่อว่าหินเทอร์คอยส์เป็นหินที่ศักดิ์สิทธิ์ ที่สามารถปกป้องจากอันตรายและนำความโชคดีมาให้ การใช้งานและการดูแลรักษา หินเทอร์คอยส์มักถูกใช้เป็นเครื่องประดับและงานศิลปะ การดูแลรักษาหินเทอร์คอยส์ไม่ยาก แต่ต้องระมัดระวังไม่ให้หินสัมผัสกับสารเคมีเช่นน้ำหอม น้ำมัน หรือโลชั่น เพราะจะทำให้เปลี่ยนสีหรือทำลายหินได้ ควรหลีกเลี่ยงจากแสงแดดโดยตรง หินเทอร์คอยส์ไม่เพียงแต่มีความสวยงามที่หลากหลายรูปแบบ แต่ยังเป็นหินที่มีความหมายลึกซึ้งและเชื่อมโยงถึงกัน ตลอดหลายยุคหลายสมัย หินเทอร์คอยส์ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญในหลายวัฒนธรรมทั่วโลก โดยมีบทบาททั้งในแง่ของความเชื่อ พิธีกรรมและแฟชั่น หินนี้ไม่เพียงแต่เป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปินและช่างฝีมือเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่น ความแข็งแกร่ง และการปกป้อง ด้วยความลึกลับของความสวยงามของมัน หินเทอร์คอยส์ยังคงเป็นที่สนใจ และเป็นที่รักของคนทั่วโลก และยังคงสืบทอดความสำคัญของมันในยุคสมัยใหม่ หินเทอร์คอยส์กับราศี หินเทอร์คอยส์ถูกมองว่าเป็นหินประจำเดือนธันวาคม นั่นคือผู้ที่เกิดในราศีธนู ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม และราศีมังกร ยี่สิบสอง ธันวาคม ถึง สิบเก้า มกราคม นอกจากนั้นยังถูกมองว่าหินเทอร์คอยส์ยังเป็นหินประจำเดือนราศีกุม ยี่สิบ มกราคมถึง สิบแปด กุมภาพันธ์อีกด้วย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอนี้นะคะ หากท่านชื่นชอบเนื้อหาเกี่ยวกับหินเทอร์คอยส์ที่เรานำเสนอในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กับแชร์วิดีโอนี้เพื่อเป็นการสนับสนุน และอย่าลืมติดตามชมวิดีโอใหม่ๆของเราทุกวันอังคาร ท่านจะได้พบกับหินนำโชคชนิดอื่นๆอีกมากมาย วันนี้สวัสดีค่ะ ขอให้ท่านมีวันที่ดีๆนะคะ